อันนี้พระองค์เปรียบกรรมเหมือนเงาเงาที่ติดตามเราไป บอก กรรมนี่ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตเนี่ยย่อมปกคลุมครอบงำคนพาล ผู้อยู่บนตั่งหรือบนเตียงหรือนอนบนพื้นดิน ในสมัยนั้นเปรียบเหมือนเงายอดภูเขาใหญ่ ย่อมปกคลุมครอบงำแผ่นดินในสมัยเวลาเย็นฉันใด ก็ฉะนั้นเหมือนกัน ทำแต่ความชั่วทำแต่ความร้ายทำแต่ความเลวละโลกนี้ไปแล้วจะไปสู่คติของคนที่ไม่ได้ทำความดี ไม่ได้ทำกุศล บุคคลเมื่อจะกล่าวถึงอบาย ซึ่งเขาพูดหมายถึงนรกนั่นแลโดยชอบ เป็นสถานที่ไม่น่าปรารถนาไม่น่าใคร่ไม่น่าพอใจส่วนเดียว แม้เพียงเท่านี้จะเปรียบอุปมาจนถึงนรกเป็นทุกข์ก็ไม่ใช่ง่ายนัก แล้วก็ภิกขุก็เลยบอกว่าพอจะอุปมาได้ไหมว่านรกเนี่ยเป็นทุกข์ยังไง นะซึ่งพระเจ้าบอกว่าแหมมันอุปมายากนะ ก็เลยบอกพอได้อาจเปรียบได้ก็เลยบอกว่าเนี่ย เปรียบเหมือนราชบุรุษจับโจรผู้ประพฤติผิดมาแสดงแก่พระราชาว่า ขอเดชะผู้นี้เป็นโจรประพฤติผิดต่อพระองค์ขอพระองค์จงลงอาชญาที่ทรงพระ ราชประสงค์แก่มันเถิด พระราชาทรงสั่งการ นั้นอย่างนี้ว่าท่านผู้เจริญไปเถิดพวกท่านจงเอาหอกร้อยเล่มแทงบุรุษ นี้ในเวลาเช้า เสร็จแล้วกลางวันก็มาก็บอกเนี่ย ก็ยังไม่ตายทำยังไงดี ก็เอาหอกร้อยเล่มแทงมันในเวลากลางวัน เอาหอกร้อยเล่มแทงมันในเวลาเย็น บุรุษนั้นถูกแทงด้วยหอก300เล่มพึงเสวยทุกข์โทมนัส เหตุที่ถูกแทงนั้นบ้างหรือหนอ พระองค์อุปมาอย่างเงี้ยความทุกข์ในนรกเนี่ย บุรุษถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่ม แล้วก็หยิบ ก้อนหินขึ้นมา อันนี้จะมีทั้งแปลทั้งสองสำนวนว่าแผ่นหินขนาดย่อมๆเท่าฝ่ามือหรือว่าก้อนกรวด 6-7 ก้อน แล้วพระองค์ก็บอกเนี่ยแผ่นหินย่อมๆขนาดเท่าฝ่ามือที่เราถือนี้ กับภูเขาหลวงหิมพานต์อย่างไหน หนอแลใหญ่กว่ากัน สาวกโอ้โหเทียบกันไม่ได้เลย บอกว่านั่นแหละ ความทุกข์ในนรก อย่างนั้นแหละ ฉะนั้นเหมือนกันแลทุกโทมนัสที่บุรุษถูกแทงด้วยหอก300เล่มเป็นเหตุ กำลังเสวยอยู่นั้นเปรียบเทียบทุกข์ของนรกยังไม่ถึงแม้ความนับยังไม่ถึงแม้ส่วนแห่งเสี้ยว ยังไม่ถึงแม้การเทียบกันได้แค่เศษเสี้ยวนิดเดียวนะ ถูกแทงวันละ300เล่มตลอด100ปีเนี่ย บอกจะไปเทียบกับนรกเนี่ยโอ้โหแค่นี้ยังเทียบไม่ค่อยได้เลยเหมือนแค่ ก้อนหินเท่าฝ่ามือแค่นั้นเอง นรกเนี่ยโอ้โหเยอะมากกว่านั้นเยอะเลย ฆ่ามนุษย์เนี่ย นะ20กว่าศพนี่แล้วโดนฆ่าตายไปนี่เนาะ ไปนรกต่อนี่ โดนทุกข์ซ้ำซ้อนเข้าไปอีกนะ นะธรรมะก็ไม่ได้นะ ดูพระเจ้าพูดถึงนรกสักหน่อยหนึ่งนะ จริงๆมีเยอะ แต่ในพระสูตรนี้มีแตะมาหน่อยหนึ่ง พอให้เปรียบเทียบกันเรื่องของแผ่นหินย่อมๆกับภูเขา แล้วท่านก็ เปรียบเรื่องของบุรุษที่ถูกแทงด้วยหอกวันละ300เล่ม ยังเทียบกันไม่ได้เลย ผมก็บอกว่า เหล่านายนิรยบาลเนี่ยจะให้คนพาลนั้น กระทำเหตุคือการจำ5ประการ ตรึงตะปูเหล็กแดงที่มือข้างหนึ่งข้างที่หนึ่งข้างที่สอง เท้าข้างที่หนึ่งและข้างที่สอง แล้วก็ตรงทรวงอกตรงกลาง ตะปู5ตัวเนี่ยก็ตอกเข้าไปที่สัตว์นรก ที่มือทั้งสองเท้าทั้งสองแล้วก็ตรงกลางอก คนพาลนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะจับคนพาลนั้นขึงพืชแล้วเอาผึ่งถาก คนพาลนั้นจะเสวยทุกขเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะจับคนพาลนั้นเอาเท้าขึ้นข้างบนเอาหัวลงข้างล่าง แล้วถากด้วยพร้า คนพาลนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะเอาคนพาลนั้นเทียมรถแล้ว ให้วิ่ง กลับไปกลับมาบนแผ่นดินที่มีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง คนพาลนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะให้คนพาลนั้นปีนขึ้นปีนลงซึ่งภูเขาถ่านเพลิง ลูกไฟใหญ่ที่มีไฟ ติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง คนพาลนั้นจะเสวยเวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในนรกนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด ภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะจับคนพาลนั้นเอาเท้าขึ้นข้างบนเอาหัวลงข้างล่าง แล้วพุ่งลงไปในหม้อทองแดงที่ร้อนมีไฟติดทั่วลุกโพลงโชติช่วง คนพาลนั้นจะเดือดเป็นฟองอยู่ในหม้อทองแดงนั้นเมื่อเขาเดือดเป็นฟองอยู่ จะพล่านขึ้นข้างบนครั้งหนึ่งพล่านลงข้างล่างครั้งหนึ่งบ้างพล่านไป ด้านขวาครั้งหนึ่งบ้างจะเสวย เวทนาอันเป็นทุกข์กล้าเจ็บแสบอยู่ในหม้อทองแดงนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้นสุด นึกถึงพวกโยนสัตว์ลงไปใน หม้อน้ำเนาะ มันก็ดิ้นร้อนอยู่ในหม้อนะคุกคักคุกคักคุกคัก อันนี้ไม่ต้องไปถึงนรกเลยบนมนุษย์ก็มีเนาะ เนี่ยบนมนุษย์ก็มี มันก็ เราก็ยังเห็นกันอยู่อะเนาะ โดนเอาไปต้มเนาะ ภิกขุทั้งหลายเหล่านายนิรยบาลจะโยนคนพาลนั้นเข้าไปในมหานรก ก็มหานรกนั่นแหลมีสี่มุมสี่ประตู แบ่งไว้โดยส่วนเท่ากันมีกำแพงเหล็กล้อมรอบครอบไว้ด้วยแผ่นเหล็ก พื้นของนรกใหญ่นั้นล้วนแล้วด้วยเหล็กลุกโพลงประกอบด้วยไฟแผ่ไปตลอด100 โยชน์รอบด้านประดิษฐานอยู่ทุกเมื่อ เป็นเหล็กร้อนแดง ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวเรื่องนรกแม้โดยอเนกปริยายแลเพียงเท่านี้ จะกล่าวให้ถึงกระทั่งนรกเป็นทุกข์มิใช่ทำได้ง่าย อันนี้แค่พระเจ้าเกริ่นๆนะเนี่ย นะนิดหนึ่ง แต่พระเจ้าก็บอกพวกเราเนี่ยเคยไปเกิดมาแล้วนั่นเนี่ยเคยไปเกิดมาหมด เคยไปอยู่ในนรกกันมาแล้ว ตรงนั้นตอนนั้นคงแย่เนาะ โอ้คงแบบเจ็บปวดมารู้แล้วมันนานด้วยอะเนาะ นะอยากจะตายแต่หอกเล่มแรกใช่ไหม แต่มันไม่ยอมตายอ่ะมัน คือในนรกมันเป็น โอปปาติกะกำเนิด มันเกิดจากกรรมแล้วมันก็ จะตายเพราะมันหมดกรรม มันก็เลย เหมือนหนังแบบผีดิบมันไม่ตายสักทีอ่ะเนาะ แล้วก็โดนทรมานอยู่นั่นแหละนะ มันก็คงคล้ายๆอย่าง คนที่ ถูกได้รับทุกข์ทรมานในมนุษย์เนี่ยเนาะ อยากจะตายมันก็ไม่ตายก็ ต้อง พิการบ้างอะไรบ้างนะเจ็บปวดอยู่ ยังไม่หมดกรรมก็ต้องได้รับทุกข์ โอ้โหอันนี้ การไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมีหญ้าเป็นภักษา มีคูถเป็นภักษาเกิดแก่ตายในที่มืดเกิดแก่ตายในน้ำ เกิดแก่ตายในของโสโครก พวกนี้ก็คือเขา ต้องเป็นคนพาลด้วยนะแล้วก็กินอาหารด้วยความติดใจรส และทำกรรมที่ชั่วเอาไว้ในโลกนี้ เมื่อตายไปเนี่ยจะเข้าถึงความเป็นสหายของสัตว์ จำพวกเกิดแก่ตาย ในที่มืดในน้ำในของโสโครก ก็เป็นเดรัจฉานที่มีคูถเป็นภักษามีหญ้าเป็นภักษา และพระองค์ก็ พูดเรื่องเต่าตาบอดในมหาสมุทรอีกมุมหนึ่ง พระองค์บอกว่า เรากล่าวเรื่องกำเนิดสัตว์เดรัจฉานแม้โดยอเนกปริยายแล เพียงเท่านี้จะกล่าวให้ถึงกำเนิดเดรัจฉานเป็นทุกข์มิใช่ทำได้ง่าย ภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนบุรุษโยนทุ่นมีบ่วงตาเดียวลงไปในมหาสมุทร เนี่ยก็เหมือนโยนแอกไม้ไผ่ลงไปในมหาสมุทร ถูกลมตะวันออกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันตกลมตะวันตกพัดให้ลอยไปทางทิศตะวันออกลมเหนือพัดให้ลอยไปทางทิศใต้ถูกลมใต้พัดให้ลอยไปทางทิศเหนือ มีเต่าตาบอดอยู่ในมหาสมุทรนั้นล่วงไป100 ปีจึงจะผุดขึ้นครั้งหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายพวกเธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉนเต่าตาบอดตัวนั้น จะพึงเอาคอสวมเข้าที่ทุ่นมีบ่วงตาเดียวโน้นได้บ้างไหมหนอ สาวกบอกว่า นั้นเป็นไปไม่ได้เลยพระพุทธเจ้าข้า ถ้าจะเป็นไปได้บ้างในบางครั้งบางคราวก็โดยล่วงระยะ กาลนานแน่นอน อันนี้พระองค์พลิกมุมของเรื่องเต่าตาบอดไปนิดหนึ่งพระองค์บอกว่า เต่าตาบอดตัวนั้นจะพึงเอาคอสวมเข้าที่ทุ่นมีบ่วงตาเดียว โน้นได้ ยังจะเร็วเสียกว่า เรากล่าวความเป็นมนุษย์ที่คนพาล ผู้ไปสู่วินิบาตคราวหนึ่ง แล้วจะพึงได้ยังยากกว่านี้ นั่นเพราะเหตุใด เพราะในตัวคนพาลที่ไม่มีความประพฤติธรรมความประพฤติสงบ การทำกุศลการทำบุญมีแต่การกินกันเองการเบียดเบียนคนอ่อนแอ คนพาลนั้นแลถ้าจะมาสู่ความเป็นมนุษย์ในบางครั้งบางคราวไม่ว่าในการไหนๆ โดยล่วงระยะกาลนานก็ย่อมเกิดในสกุลต่ำ เป็นคนจนมีข้าวน้ำโภชนะอาหารน้อยมีชีวิตเป็นไปลำบาก เป็นสกุลที่จะได้ของกินและเครื่องนุ่งห่มโดยฝืดเคืองเขาจะเป็นผู้มีผิวพรรณทราม น่าเกลียดน่าชังร่างม่อต้อมีโรคมากเป็นคนตาบอดบ้างเป็นคนง่อยบ้างเป็นคนกระจอกบ้างเป็นคนเปลี้ยบ้าง ไม่ได้ข้าวน้ำผ้ายานดอกไม้ของหอมเครื่องลูบไล้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปโคมไฟ อันนี้หมายถึงว่าเต่าตาบอดเนี่ยนะมาเจอแอกไม้ไผ่เนี่ยซึ่งมันนานมากใช่ไหม แต่พระองค์อันนี้เปรียบเทียบว่า คนพาลที่ตกไปสู่วินิบาตเนี่ยตกไปสู่ที่ชั่วแล้วเนี่ย เต่าตาบอดนั้นเนี่ยจะพึงเอาคอสวมเข้าที่ทุ่นเนี่ยยังเร็วเสียกว่า ความเป็นมนุษย์ที่คนพาลผู้ไปสู่วินิบาตคราวหนึ่งจะพึงได้ คือถ้าลงไปสู่วินิบาตแล้วเนี่ย จะขึ้นมาเป็นมนุษย์เนี่ย มันนานนานกว่า เต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่ เต่าตาบอดเจอแอกไม้ไผ่นี่คือระยะปกติของมนุษย์ที่ตายไปแล้วจะได้เป็นมนุษย์อีกครั้งคือระยะนี้ แต่คนพาลที่ตกไปนรกแล้วเนี่ยจะได้ความเป็นมนุษย์เนี่ยนานกว่าตรงนี้ อย่างที่พระเจ้าพลิกมุมนิดเดียวนะ นี่นานมากถ้าว่า ลงข้างล่างแล้วเนี่ยจะขึ้นมาเนี่ยนาน นั่นแสดงว่าเพราะระยะความนาน ของวินิบาตนรกเนี่ยผู้เจ้าตรัสไว้เรื่องของ การหยิบเมล็ดงาเนี่ย ออกจากเกวียนอัตรา20ขาลี จนหมดเนี่ย เท่ากับว่า ระยะของ เต่าเจอแอกไม้ไผ่เนี่ย สั้นกว่า การเอาเมล็ดงาออกจาก เล่มเกวียน ใช่ไหมถูกไหม เพราะว่าการเอาเมล็ดงาของออกจากเล่มเกวียน20ขาลีของชาวโกศลเนี่ย มันนานกว่าการที่ เต่าจะเจอแอกไม้ไผ่ เพราะคนผ่านที่ตกลงไปข้างล่างแล้วเนี่ย จะขึ้นมาเนี่ยผู้เจ้าบอกว่าไอ้เต่าเจอแอกไม้ไผ่เนี่ยเร็วกว่า ไอ้นรกเนี่ยนานกว่านั่นแสดงว่าการหยิบเมล็ดงา100 ปีต่อเม็ดเนี่ย จนเมล็ดงาหมดเนี่ยนานกว่าเต่าเจอแอกไม้ไผ่
แล้วที่ไปเกิดเป็น ยมศักดิ์กับนาย
นิรยาบาล
ครับเขาทำยังไงครับ
เขาทำยังไงเหรอ
ที่จะเป็นเทวดาเป็นเทพไป
ยัง ใช่
ที่ร่วมแล้วในยมศักดิ์หรือในรัฐบาลเขาทำ
อยากไปไหม <laughs> ยังไม่เจอเหตุปัจจัยที่บอกเหมือนกัน เพราะว่าเราก็คิดว่าเขาก็เป็นสัตว์นรกเหมือนกันเนาะ
ผู้คุมในเรือนจำ
มันคล้ายๆผู้คุมในเรือนจำนั่นแหละ แล้วเขาก็ต้องมีอายุขัยมีแก่เจ็บตายใช่ไหม แล้วแก่ พอแก่เจ็บตายปุ๊บเนี่ย ก็อาจไปเป็นสัตว์นรกได้อีกอ่ะ ยังเป็นปุถุชนอยู่เนาะ เขาก็เลยปรารถนาจะเป็นมนุษย์ไง อยากได้ความเป็นมนุษย์สักครั้งหนึ่ง ภิกขุทั้งหลายเหมือนนักเลงการพนันเพราะเคราะห์ร้ายประการแรกเท่านั้น จึงต้องเสียลูกบ้างเสียเมียบ้างเสียสมบัติทุกอย่างบ้างยิ่งขึ้นไปอีก ต้องถึงถูกจองจำ นี่เคราะห์ร้ายประการแรก ของนักเลงการพนัน แต่เคราะห์ร้ายของนักเลงการพนันที่ต้องเสียไปดังนั้นเพียงเล็กน้อย ที่แท้เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงกว่านั้นคือเคราะห์ที่คนพาลนั้น ประพฤติกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต แล้วตายไปเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกนั่นเอง ภิกขุทั้งหลายนี้ภูมิของคนพาล ครบถ้วนบริบูรณ์ นี่พระเจ้ากำลัง พูดภูมิหรือคติที่ไปนะสถานที่อยู่ที่คนพาลจะต้องได้รับ ก็บรรยายเรื่องของคนพาลไว้เยอะแยะเลย ดังนั้น เคราะห์ร้ายอันใหญ่หลวงจริงๆที่คนพาลจะได้รับเนี่ย ก็คือ กายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต คืออย่างไรเวลานักการพนัน ไอ้ตอนเล่นเสียเนี่ย จุดเนี้ยมันยังไม่ได้พาไปนรกทันทีแต่ พอเล่นเสียแล้วเนี่ยเข้าไปอะไร ขโมย นะ ไปฆ่า ตัวเนี้ยพาเขาลงนรกกายทุจริตวจีทุจริต อย่างเราจะเห็นเนี่ยบางคนเนี่ยเห็นไหม พอมีหนี้มีสินมากๆปุ๊บก็ ไปยิงเขาไปฆ่าเขาเนี่ยใช่ไหม อันเนี้ยไอ้ตัวเนี้ยพาเขาลงนรก ไอ้ตอนเป็นหนี้มันยังไม่เท่าไหร่ เล่นการพนันเสียเป็นหนี้แต่พอเป็นหนี้ปุ๊บเริ่มคิดผิดละ เริ่มคิดไปผิดศีลห้า เป็นกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตละ